ผู้บัญชาการทหารเรือท่านตัดสินใจฟันธงนะครับว่าให้ปิด อาคารรับรองแล้วขอเชิญแขกทุกคนออกจากพื้นที่นั้นแล้วก็ยอมทุ่มเททรัพยากรตอนนั้นก็ถามท่านเหมือนกันครับว่า แล้ว อาหารเอ่ยนะครับค่าใช้จ่ายเอ่ยต่างๆเนี่ยมันไม่มีงบมาเลยทำไงท่านก็บอกว่าให้ดำเนินการไปก่อนไม่ต้องคำนึงถึงงบสิ่งนี้เป็นการช่วยเหลือประเทศและประชาชน ประชาชนยอมรับให้ให้มีการตั้งศูนย์ที่นี่ทั้งทั้งที่ มีปัญหาในพื้นที่อื่นค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นความทุ่มเทของหน่วยของเราหลายหน่วยนะครับได้ร่วมมือกันจนทั้งผ่านพ้นมาได้ต้องถือว่าเราก็จะเป็น state quarantine แห่งแรกของประเทศไทยนะครับเมื่อ โรงพยาบาลของประเทศโดยเฉพาะของสาธารณสุขเนี่ยไม่สามารถรับได้แล้วผู้ป่วยล้นเนี่ยครับก็ได้ทำโรงพยาบาลสนามเตรียมเอาไว้นะครับทั้งหมดจำนวนเตียงในขณะนั้นมากกว่าพันเตียงเพื่อสนับสนุนสาธารณสุขซึ่งก็ถูกนำมาใช้เป็นแห่งแรกของประเทศนะครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันให้พี่น้องประชาชนทุกคนทั่วไปได้ทราบว่ากองทัพเรือนั้น ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ แต่สิ่งที่เป็นภารกิจหลักที่กองทัพเรือต้องมีการเตรียมความพร้อม ในการปกป้องรักษา อธิปไตยผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงทางทะเลไว้ให้ได้ ตาม อำนาจหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ในกฎหมายในส่วนของการปฏิบัติการทางเรือหรือการปฏิบัติการของกำลังของกองทัพเรือนั้นในการปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของชาติตามที่ได้เรียนไปแต่ต้น มันจำเป็นต้องมีเครื่องมือเหล่านี้ปฏิบัติการในลักษณะที่มีความ ผสมผสานกันร่วมกันทั้งในอากาศบนผิวน้ำและใต้น้ำด้วยข้อจำกัดของการปฏิบัติการ ใต้น้ำซึ่งเรือดำน้ำของกองทัพเรือนั้นถูกปลดประจำการไปและไม่ได้รับการจัดหาอีกเลยทำให้เราขาดการปฏิบัติการในมิติใต้น้ำมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดเหล่านั้นกองทัพเรือก็พยายามปรับลดความเสี่ยง ที่เกิดขึ้นด้วยการใช้เครื่องมืออื่นๆแต่ก็ มันก็ยังทำให้เกิดความเสี่ยงที่สูงอยู่
เรื่องราวระหว่างหลักประกันความมั่นคงของชาติทางทะเล กับการช่วยเหลือประชาชนในเวลาที่ชาติประสบกับภาวะวิกฤต กองทัพเรือเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ตั้งใจทำทุกอย่าง อย่างสุดกำลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เราได้ทุ่มเททั้งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ ตลอดจนการปรับงบประมาณทุกภาคส่วนมารองรับ สำหรับการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับเรื่องกำลังรบ อันเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติทางทะเลนั้น อาจดูเป็นเรื่องไกลตัว ในภาวะการเช่นนี้ แต่อยากจะให้ เข้าใจ ว่ามีความจำเป็นที่จะสร้างการรับรู้ร่วมกัน เราเพียงแต่อยากจะบอกถึงการทำหน้าที่ของเรา โดยตระหนักถึง สถานการณ์ในปัจจุบัน อย่าให้การทำหน้าที่นี้ของเราทำให้พวกเรากลายเป็นจำเลยอีกต่อไป